ระหว่างบริษัทประกันมีแชร์ข้อมูลประกันสุขภาพกันไหมครับ มีครับคุณโอม อ่า เดี๋ยวผมเล่าเคสนี้ เอ่อ ก่อนโคเป ก่อนโคเปประมาณเดือนมีนาปีปีมีนาเนาะใช่ไหม ก่อนโคเป มีลูกค้าคนหนึ่งเขาทำเขาทักผมมาแล้วเขาทำประกัน อ่ะผมบอกชื่อเลยก็ได้ ทำประกันจะทำประกันของเมืองไทยของเมืองไทยประกันชีวิต แผนหนึ่งร้อยล้าน แผนหนึ่งร้อยล้านเลยนะเออแล้วผมผมก็ส่งข้อมูลไปให้บริษัทประกัน คือเขาคือเขาบอกว่าตัวเอง clean คือเขาบอกว่าตัวเอง clean ผมก็โอเค ก็ clean ก็ clean ก็เออเนี่ยโรคเนี้ยก็ไม่มีไม่มีไม่มีไม่เป็นนะครับ แล้วก็ส่งเข้าไปที่เมืองไทยประกันชีวิต ปรากฏว่าประมาณ สามสี่ วัน memo กลับมาคุณโอม แล้วก็ memo นี่เต็มไปหมดเลยอะว่าแบบละเว้นโรคผมว่าไม่พูดโรคกันโรคนั้นโรคนี้โรคนั้นโรคนี้ ไม่เพิ่มเบี้ยนะ แต่ว่าละเว้นหนึ่งสองสามสี่ผมกับลูกค้าลูกค้างงก่อน เพราะลูกค้าเห็นจดหมายก่อนผม ผมก็เลยอ่ะก็ได้แถลงบอกว่าไม่แถลงบอกว่า clean นี่คือไม่ติดทักช่องเลยนะ คือแบบ clean หมดเลย ตามที่เขาบอก สรุปบริษัทประกันก็คือแบบส่งมาให้อ่ะมึงไม่ได้ clean หรอกเอาไปดูซะอะไรเงี้ยละเว้นหนึ่งสองสามสี่ห้าลูกค้าก็งง ผมก็งงแล้วแบบ เออ สงสัยเดี๋ยวนี้มีมีการแชร์เครดิตกันแล้วเรียบร้อยครับอืม